คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคำชะโนดกันค่ะ บรรยากาศข้างทางขายของบูชาองค์ปู่กันเต็มเลยค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดศรีสุทโธคำชะโนดแล้วค่ะ หลังจากได้ที่จอดรถแล้วเราก็ไปเดินหาน้ำกินกันก่อนเลยค่ะ แต่ก่อนที่เรามาไม่มีตลาดแบบนี้เด้อ ไปบูชาพานพุ่มกันค่ะทุกคน และนี่คือพานที่เราจะนำไปถวายปู่ค่ะ ตรงนี้คือบรรยากาศหน้าทางเข้าคำชะโนดนะคะ แต่เราไม่รู้ค่ะว่ามาครั้งนี้ต้องมารับบัตรคิวด้วย เราก็ไปรับบัตรคิวกันก่อนนะคะ แล้วก็เดินตามทางมาเรื่อยๆเลย จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกตลอดทาง เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นที่วางรองเท้า จอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะคะ ทุกคน ไม่อนุญาตให้ใส่เข้าไปด้านในนะ วันที่เรามาคนเยอะพอสมควรเลยค่ะ แพนกล้องให้ดูบรรยากาศทางเข้าคำชะโนดกันไปเลย เหมือนอยู่ป่าดงดิบเลยเนาะ อากาศข้างในไม่ร้อนเท่าข้างนอกนะคะ ผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลย ไหว้องค์ปู่เสร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะ ต้นนี้เป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ ใหญ่มากๆเลย แต่ก่อนเดินได้แค่ช่วงนี้นะคะ เพราะน้ำจะเยอะมาก แต่ตอนนี้มีทางเดินแล้วเดินได้สบาย แถมน้ำก็ไม่มีด้วย และนี่คือต้นคำชะโนดค่ะทุกคน ป่าที่เกาะคำชะโนดนี่อุดมสมบูรณ์ดีจังเลยเนาะ มีทำที่ทางไว้ให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะดูสิ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะทุกคน หลังจากเราเดินชมด้านในกันเสร็จเราก็เดินออกมาด้านนอกแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศคือดีมาก